สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในบ้านเรากันค่ะ เรามีข้อมูลเอ่อหลายมุมเลยทั้งผลสำรวจความพึงพอใจล่าสุดจาก NielsenIQ บทวิเคราะห์ความเห็นจากเว็บบอร์ดอย่างพันทิป Reddit แล้วก็ประสบการณ์ตรงจากช่อง YouTube รีวิวรถ EV ดัง ๆ ด้วยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือ เราจะมากลั่นกรองข้อมูลทั้งหมดเนี้ยแหละค่ะ ให้เห็นภาพชัดๆว่า เออ คนใช้ EV ในไทยจริง ๆ เนี่ยเขา happy ไหม อะไรที่ชอบ อะไรคือปัญหาที่เจอ ข้อดีข้อเสีย ความกังวลต่างๆ ที่อาจจะยังไม่ได้พูดกันดัง ๆ อะไรเงี้ย เราจะมาแกะกันค่ะ
ครับ เราจะมาสังเคราะห์ข้อมูลให้เห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เน้นประสบการณ์จริงของผู้บริโภคเลย เพื่อให้คนที่กำลังสนใจ EV อยู่เนี่ย ได้ข้อมูลได้ประกอบการตัดสินใจ ว่าตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ต้องรู้จริง ๆ ครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มจากภาพใหญ่ ผลสำรวจ EVOS ล่าสุดของ NielsenIQ ก่อนเลย เขาบอกว่าคะแนนความพึงพอใจรวมๆของคนใช้รถ EV ทั้ง BEV และ PHEV ในไทย อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ คะแนนจากเต็มพันหนึ่ง ดูเผินๆ นี่คือสูงมากเลยนะคะ
แปดร้อยแปดสิบ นี่สูงจริงครับ สะท้อนว่าโดยรวมผู้ใช้ค่อนข้างพอใจนะ แต่พอเจาะลึกลงไปในรายละเอียดเอ่อมันมีแง่มุมน่าสนใจครับ ปัจจัยที่ได้คะแนนความพอใจสูงสุดเลยนะ คือความสะดวกในการชาร์จไฟที่บ้าน ได้ไป แปดร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่ว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่ตอบแบบสำรวจเนี่ยเขาชาร์จรถที่บ้านเป็นหลัก
โอ้โห อันนี้สำคัญเลยนะคะ แสดงว่าถ้ามีที่ชาร์จส่วนตัวที่บ้านได้นี่คือแบบว่าสบายใจไปเยอะเลย แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะคะ ที่ผลสำรวจบอกว่ามีผลต่อความพอใจโดยรวมมีอะไรอีกบ้างคะ
ถ้าเรียงตามน้ำหนักความสำคัญนะครับ ที่มีผลต่อคะแนนรวมสูงสุดเลย จะเป็นเรื่องดีไซน์ทั้งภายในภายนอก กับคุณภาพและความน่าเชื่อถือ สอง อันนี้เท่ากันเลย สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม ดีไซน์กับคุณภาพ
ครับ ตามมาติดๆด้วยความสนุกในการขับขี่ กับความปลอดภัยและเทคโนโลยี อันนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แล้วก็เป็นประสบการณ์การบริการ สิบสองเปอร์เซ็นต์ระยะทางขับขี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ความสะดวกในการชาร์จที่บ้าน อันนี้ก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และที่น่าสนใจคือปัจจัยที่น้ำหนักน้อยสุดคือ ต้นทุนการเป็นเจ้าของครับ แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมากเลย ต้นทุนการเป็นเจ้าของไม่ใช่แค่น้ำหนักน้อยสุด แต่ยังได้คะแนนความพึงพอใจต่ำสุดด้วยแค่ แปดร้อยหกสิบสาม คะแนน ทั้งที่ภาพจำของ EV คือความประหยัด มันดูย้อนแย้งนิดๆนะคะ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ มันสะท้อนความจริงได้ดีเลย คือแม้ค่าไฟต่อกิโลอาจจะถูกกว่าค่าน้ำมันนะ โดยเฉพาะถ้าชาร์จบ้าน แต่พอรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าไฟฟ้า โดยเฉพาะถ้าต้องพึ่งสถานีชาร์จสาธารณะบ่อยๆ ค่าบำรุงรักษาที่ก็ยังมีอยู่ ค่าประกันที่แพงกว่า ราคาซื้อรถที่ยังสูง ผู้ใช้ส่วนใหญ่ก็เลยยังรู้สึกว่าไอ้ต้นทุนรวมตลอดการเป็นเจ้าของเนี่ย มันยังไม่น่าพอใจเท่าปัจจัยอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งมันไปตรงกับข้อมูลจากผู้ใช้จริง อย่างช่อง My Review เขาชี้ว่าแค่ปีเดียว ค่าชาร์จตามสถานีสาธารณะบางที่ขึ้นราคาไปเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ถ้าใครต้องพึ่งสถานีชาร์จเป็นหลักเนี่ย ความรู้สึกประหยัดมันอาจจะลดลงไปเยอะ
ค่ะ
จนค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรแทบไม่ต่างจากรถไฮบริดดีๆเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าความประหยัดจริง ๆ อาจจะอยู่แค่กลุ่มที่ชาร์จไฟบ้านสะดวกสะดวกพอต้องออกไปชาร์จข้างนอกบ่อยๆ ต้นทุนก็เริ่มกระทบความรู้สึกแล้ว แล้วอะไรคือเหตุผลหลักที่คนตัดสินใจซื้อ EV ล่ะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องต้นทุน
จากผลสำรวจนะครับ ปัจจัยที่มีผลสูงสุดในการตัดสินใจซื้อคือการออกแบบครับ สูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ดีไซน์มาอันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ ตามมาด้วยสมรรถนะการขับขี่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คุณภาพและความน่าเชื่อถือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะทางการขับขี่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์จะเห็นว่ารูปลักษณ์ ความรู้สึกตอนขับ แล้วก็ความมั่นใจในตัวรถยังเป็นแม่เหล็กสำคัญอยู่ครับ
พูดถึงระยะทางขับขี่นี่ก็ประเด็นฮิตเลย ผลสำรวจว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
คนใช้เขาคาดหวังให้รถวิ่งได้จริงเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ ถ้าต่ำกว่านี้ความพอใจจะลดลงชัดเจนเลย นอกจากนั้นก็ยังกังวลเรื่องแบตเสื่อมตามการใช้งาน ประมาณ หนึ่ง ใน ห้า รับรู้เรื่องนี้ แล้วก็ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์รู้สึกว่ามันกระทบระยะทางวิ่งจริง จนต้องวางแผนแวะชาร์จบ่อยขึ้นเวลาเดินทางไกล
แล้วเรื่องคุณภาพกับความน่าเชื่อถือล่ะคะที่ว่าเป็นปัจจัยสำคัญ มีปัญหาอะไรที่เจอบ่อยๆไหมคะ
ปัญหาที่รายงานบ่อยจากผลสำรวจก็คือเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ หรือระบบขับเคลื่อนโดยตรงเลย แล้วก็ความท้าทายในการชาร์จไฟ ส่วนเรื่องบริการหลังการขาย แม้รวมๆช่างจะทำตามมาตรฐานได้ แต่ก็มีผู้ใช้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่พอใจทักษะช่าง
อืม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่น้อยนะคะ
ครับ ซึ่งก็ไปตรงกับเสียงบ่นๆในพันทิปที่พูดถึงบริการหลังการขายของรถ EV จีนบางแบรนด์ว่ายังต้องปรับปรุงเรื่องรออะไหล่นาน
แล้วในผลสำรวจมีแบรนด์ไหนที่เด่นๆ เรื่องความพอใจเป็นพิเศษไหมคะ
Tesla ครับทำคะแนนรวมสูงสุดที่ แปดร้อยเก้าสิบ คะแนน แล้วก็มี เอ็น พี เอส หรือคะแนนความเต็มใจแนะนำต่อสูงสุดที่ แปดสิบเอ็ด เลย
โห สูงมาก
ครับ สะท้อนว่าคนใช้ค่อนข้าง happy อยากบอกต่อ เขาเด่นด้านความปลอดภัย เทคโนโลยี ความสนุกในการขับขี่ คุณภาพ แล้วก็ระยะทางวิ่งจริงที่ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยแบรนด์อื่นครับ
ฟังผลสำรวจแล้วก็ดูดีนะคะ คะแนนสูงอยู่ แต่พอไปส่องตามเว็บบอร์ดหรือดูรีวิวจริง ๆ เนี่ย เหมือนมันมีอีกด้านหนึ่งซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องจุกจิกกวนใจที่ตัวเลขอาจจะบอกไม่หมด มีอะไรบ้างคะที่ผู้ใช้เขาเจอกันเยอะ
ประเด็นคลาสสิกเลยครับ ที่เจอแทบทุกแหล่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นสนุกพันทิป หรือช่อง YouTube คือระยะทางวิ่งได้จริง มันมักจะสั้นกว่าตัวเลขที่เคลมไว้ในสเปค
ๆ ใช่ใช่ อันนี้ได้ยินบ่อยมาก
ครับ ปัจจัยมันเยอะ ทั้งความเร็ว สภาพอากาศ น้ำหนักบรรทุก เปิดแอร์ โดยเฉพาะขับทางไกลเร็วๆนี้ แบตลดฮวบฮาบเลย เพราะมันไม่มีจังหวะเบรกให้ระบบ regenerative braking ปั่นไฟกลับ มีคนแชร์ในพันทิปว่า ขับ ร้อยถึงร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบางรุ่นวิ่งได้แค่ ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ก็ต้องหาที่ชาร์จแล้ว
พอระยะทางวิ่งจริงมันอาจจะไม่แน่นอน มันก็เลยนำไปสู่ปัญหาถัดมาคือ ต้องวางแผนการเดินทางมากขึ้น โดยเฉพาะทางไกล ต่างจากรถน้ำมันที่แค่แวะปั๊มแป๊บเดียวไปต่อได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วการวางแผนก็อาจจะเจออุปสรรคเรื่องสถานีชาร์จอีก แม้จะเยอะขึ้น แต่ก็ยังไม่ครอบคลุม แล้วก็ไม่พอกับจำนวนรถ อี วี ที่เพิ่มขึ้นเร็วมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลนี่เห็นชัดเลย อาจต้องรอคิวนาน หรือไปถึงเจอสถานีเสียก็มี
ฟังดูเหมือนปัญหาเรื่องการชาร์จนี่มาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะ ทั้งระยะทาง หาที่ชาร์จยาก รอนาน แล้วเรื่องเวลาชาร์จนะคะ ที่โฆษณาว่า ดี ซี Fast Charge แป๊บเดียวได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ มันเป็นแบบนั้นไหมคะ
ในทางปฏิบัติอาจจะช้ากว่านั้นได้ครับ เพราะมีปัจจัยอื่นอีก เช่น ตู้ชาร์จอาจจะต้องแชร์กำลังไฟ
อ๋อ แชร์กำลังไฟ
ครับ คือถ้าตู้จ่ายไฟได้ ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ แต่มีรถมาชาร์จพร้อมกัน สอง คัน กำลังไฟที่แต่ละคันได้ก็จะถูกหาร อาจเหลือแค่คันละ หกสิบ กิโลวัตต์ทำให้ช้าลง หรือบางทีอากาศร้อนจัด ระบบก็อาจลดกำลังชาร์จลงเพื่อความปลอดภัย ทำให้จากที่คิดว่าจะรอแค่ครึ่งชั่วโมง อาจกลายเป็นชั่วโมงได้
ค่ะ
คุณไมล์รีวิวถึงกับบอกว่า ขับ อี วี จากหาดใหญ่ไปเชียงใหม่ ใช้เวลารอชาร์จตามสถานีต่างๆ รวมกันเกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมง
โห สิบเอ็ด ชั่วโมง
ครับ เทียบกับรถน้ำมันที่อาจจะแวะเติมทำทริปไม่ถึง สอง ชั่วโมงด้วยซ้ำ
ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ นอกจากปัญหาการใช้งานแล้วเรื่องตัวเลือกในตลาดล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ตลาด อี วี ในไทยตอนนี้ยังค่อนข้างเอ่อกระจุกตัวครับ ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ใหม่จากจีน ขณะที่แบรนด์ญี่ปุ่นที่คนไทยคุ้นเคย เชื่อมั่นเรื่องความทนทาน บริการหลังการขายยังไม่ค่อยลงมาเล่นตลาด อี วี เต็มตัวเท่าไหร่
อืม ใช่ค่ะ
ทำให้ตัวเลือกอาจจะยังไม่หลากหลายนัก เทียบกับรถสันดาปนะครับ
แล้วบริการหลังการขายของแบรนด์ใหม่ๆ จากจีนนี่เป็นยังไงบ้างคะ มีเสียงจากผู้ใช้จริงไหม
มีครับ จากกระทู้ในพันทิปและรีวิวต่างๆ ก็มีพูดถึงประเด็นนี้ ว่าบางแบรนด์ยังมีปัญหาเรื่องรออะไหล่นานเป็นเดือนๆเลย
เป็นเดือนเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งกระทบความเชื่อมั่นพอสมควร บวกกับตอนนี้ยังขาดอู่นอกที่เชี่ยวชาญซ่อม EV จริง ๆ ทำให้เวลาเกิดปัญหาก็ต้องพึ่งศูนย์บริการเป็นหลัก ขาดทางเลือกไป
มาถึงเรื่องที่หลายคนสนใจและอาจจะกังวลที่สุดคือเรื่องแบตเตอรี่ค่ะ นอกจากเรื่องระยะทางวิ่ง มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
มีเรื่องแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ครับที่คุยกันใน Reddit อันนี้คือแบตลูกเล็กที่จ่ายไฟให้ระบบต่างๆ ในรถนะ ไม่ใช่แบตใหญ่ขับเคลื่อน
อ๋อ แบตลูกเล็ก
ครับ ถึงข้อมูลจากเยอรมนีจะบอกว่า EV มีปัญหาแบต สิบสอง วี เสียน้อยกว่ารถน้ำมัน แต่มันก็ยังเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในหลายยี่ห้อ อาจเพราะระบบจัดการชาร์จตอนจอด หรือไม่มีสัญญาณเตือนเหมือนรถน้ำมันที่มักจะสตาร์ทอืดๆก่อน แล้วการเปลี่ยนก็อาจจะยุ่งยากกว่า
ค่ะ
ส่วนอีกปัญหาที่เคยเป็นข่าวคือ ไอ ซี ซี ยู หรือ Integrated Charging Control Unit อันนี้เกิดในรถยนต์กลุ่ม Hyundai Kia Genesis ที่ใช้แพลตฟอร์ม อี ที เอ็ม พี เป็นตัวควบคุมการชาร์จ ถ้าเสียก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
แล้วแบตเตอรี่หลักที่ใช้ขับเคลื่อนล่ะคะ นอกจากเรื่องเสื่อม ความกังวลหลักๆ คืออะไรคะ
น่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายหากแบตเตอรี่เสียหายจากอุบัติเหตุครับ
โอ้ ใช่เลยค่ะ
เพราะราคาแบตเตอรี่มันสูงมาก หลากหลายแสนบาท ทำให้ถ้าเกิดอุบัติเหตุ แม้จะดูไม่หนัก แต่ถ้าประเมินแล้วว่ากระทบแบต บริษัทประกันมักจะตีเป็นคืนทุนประกันหรือ total loss ไปเลย
การคืนทุนประกันฟังดูเหมือนดี แต่จริง ๆ อาจจะไม่ดีเสมอไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าชนหนักก็อาจจะดี แต่ถ้าชนไม่มากแต่โดนแบตแล้วต้องคืนทุนเนี่ย เจ้าของรถอาจจะขาดทุนได้ โดยเฉพาะคนที่ยังผ่อนไม่หมด เพราะทุนประกันที่ได้คืนอาจจะน้อยกว่าหนี้ที่เหลือกับ Finance กลายเป็นต้องหาเงินมาโปะส่วนต่างอีก เงินดาวน์ก็หายไปเลย
ซึ่งพอมีการเคลมแบบคืนทุนบ่อยๆ มันก็วนกลับไปกระทบค่าเบี้ยประกันอีกทอดนึง
ถูกต้องเลยครับ ถ้าบริษัทประกันต้องจ่ายเคลม total loss บ่อย ค่าเบี้ยประกันรถ EV ในปีต่อ ๆ ไปก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีก ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าสูงกว่ารถน้ำมันในราคาใกล้ ๆ กันอยู่แล้ว
อีกเรื่องที่คนกลัวกันมากคือราคาขายต่อค่ะ มันน่ากังวลแค่ไหนคะตอนนี้
น่ากังวลมากครับ เพราะตอนนี้ตลาดรถ EV มือหนึ่ง มันมีสงครามราคา ลดราคากันดุเดือดมาก
ใช่ค่ะ ลดกันเป็นแสนเลย
ครับ ทำให้ราคามือหนึ่งยังไม่นิ่ง ส่งผลโดยตรงให้ราคามือสองตกเร็วมาก คุณไมค์รีวิวประเมินว่ารถตัวเองที่ใช้มาเกือบแสนโล ราคาอาจจะหายไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้น จากล้านกว่าบาทเหลือ หกแสนกว่า
โห หายไปเยอะมาก
ครับ
แล้วราคาที่ไม่นิ่งแบบนี้มันส่งผลต่อการจัดไฟแนนซ์ด้วยไหมคะ
มีแนวโน้มครับ Finance อาจจะระมัดระวังขึ้น อาจจะประเมินราคาต่ำลง หรือขอเงินดาวน์สูงขึ้นสำหรับรถ EV มือสอง มีข้อมูลจากเต็นท์รถว่าบางที่ขอดาวน์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มี ซึ่งทำให้การซื้อขายมือสองยากขึ้นไปอีก
กลับมาที่ค่าใช้จ่าย ยังมีค่าใช้จ่ายแฝงอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกจากค่าชาร์จ ค่าประกัน
ก็มีค่าติดตั้ง Home Charger ที่บ้านครับ แม้บางทีจะได้เครื่องแถมมา แต่ก็ต้องมีค่าติดตั้ง ค่าเดินสายไฟวงจรที่ สอง ค่าขอเปลี่ยนมิเตอร์เป็น ที โอ ยู ซึ่งรวมๆแล้วก็เป็นหลักหมื่นบาทได้ครับ
สุดท้ายค่ะ เรื่องค่าบำรุงรักษาที่บอกว่าถูกกว่ารถน้ำมันจริงเท็จแค่ไหนคะ
โดยรวมค่าบำรุงรักษาตามระยะทางของ EV ถูกกว่าจริงครับ เพราะชิ้นส่วนน้อยกว่า ไม่ต้องเปลี่ยนของเหลวเยอะเหมือนรถสันดาป
อืม อันนี้เป็นข้อดีหลักเลยเนาะ
ใช่ครับ แต่ก็มีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่น อย่างข้อมูลเปรียบเทียบ สี่ รุ่นจาก Autospin เขาชี้ว่าบางรุ่นอาจมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ารุ่นอื่น อย่างเห็นได้ชัดในช่วงแสนกิโลเมตรแรก เพราะตารางการเปลี่ยนถ่ายของเหลวสำคัญ เช่น น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรกมันถี่กว่านั่นเองครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าทุกรุ่นจะถูกเท่ากัน
ครับ ต้องดูเป็นรุ่น ๆ ไป
ฟังปัญหาและความท้าทายมาพอสมควรแล้ว เรามาทบทวนด้านสว่างหรือข้อดีของ EV กันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ชัดๆเลยคือ ความประหยัด ถ้าเราสามารถชาร์จไฟที่บ้านเป็นหลักได้ ค่าพลังงานจะถูกกว่าน้ำมันเยอะ แล้วค่าบำรุงรักษาก็น้อยกว่าด้วย
ประเด็นนี้สำคัญครับ นอกจากความประหยัดยังมีเรื่องสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม อัตราเร่งทันใจ แรงบิดมาเต็มตั้งแต่แตะคันเร่ง ขับสนุกมั่นใจ และจุดศูนย์ถ่วงต่ำก็ช่วยให้เกาะถนนดี
ค่ะ ขับมันเลย
ครับ แล้วก็แน่นอนคือ ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีไอเสีย ไม่สร้างมลพิษทางเสียง ช่วยให้เมืองน่าอยู่ขึ้น
แล้วเรื่องการชาร์จ ถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องสถานีสาธารณะ แต่ในแง่ความสะดวกส่วนตัว มันก็มีความยืดหยุ่นในการชาร์จใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชาร์จได้หลายแบบ ทั้ง ดี ซี เร็วๆ นอกบ้าน เอ ซี Wall Charger ที่บ้าน หรือคอนโด หรือแม้แต่เสียบกับปลั๊กไฟบ้านธรรมดาผ่านสายชาร์จฉุกเฉินก็ได้
อ๋อ สายที่แถมมาก็ใช้ได้
ใช้ได้ครับ แค่ต้องเช็คระบบไฟบ้านให้ดีก่อน และถ้ามีโซลาร์เซลล์ยิ่งดีใหญ่ ชาร์จฟรีตอนกลางวันได้เลย อย่างที่คุณแอลลี่แบร์ในพรทิปแชร์ว่า แม้ไม่มี wall charger ก็ใช้สายชาร์จฉุกเฉินกับปลั๊กบ้านตอนกลางคืน ใช้ไฟ ที โอ ยู ราคาถูก หรือกลางวันใช้ไฟโซล่าร์ควบคู่กับการดูแลแบตเตอรี่ให้อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้งานได้ดีครับ
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าถึงไม่มีเครื่องชาร์จเฉพาะก็ยังพอใช้งานได้ถ้ามีการวางแผนที่ดี สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ใครกันแน่คะที่เหมาะกับการใช้ EV ในสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทย
ที่สุดรีวิวเขาให้แนวทางพิจารณาตัวเองไว้ สาม ข้อหลักๆ ที่น่าสนใจครับ หนึ่ง. พฤติกรรมการใช้รถ เราขับรถเยอะแค่ไหนต่อวัน เดินทางไกลบ่อยหรือไม่ ยิ่งขับเยอะยิ่งมีโอกาสคุ้มทุนเร็ว แต่ก็ต้องวางแผนชาร์จดีๆ
ค่ะ ดูการใช้งานเป็นหลัก
สอง. ที่พักอาศัย มีที่จอดส่วนตัวและติดตั้ง wall charger ที่บ้านได้ไหม หรือคอนโดมีจุดชาร์จ เอ ซี เพียงพอหรือไม่ อันนี้ดูจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยครับ ต่อความสะดวกและต้นทุน
เรื่องที่ชาร์จสำคัญมากจริง ๆ
ครับ และ ส สาม ความจำเป็นในการเปลี่ยนรถ รถคันเก่าสภาพเป็นอย่างไร จำเป็นต้องเปลี่ยนรถตอนนี้เลยไหม เพราะถ้ารถเก่ายังดีอยู่ การรออีกหน่อย ให้เทคโนโลยีดีขึ้น โครงสร้างพื้นฐานพร้อมขึ้น หรือราคาเข้าถึงง่ายขึ้น ก็อาจเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลครับ
เป็นกรอบการประเมินที่ดีมากเลยค่ะ คือต้องกลับมาดูตัวเองเป็นหลัก ทั้งไลฟ์สไตล์ ความพร้อมด้านสถานที่ และความจำเป็นจริง ๆ ก่อนตัดสินใจ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้าในไทยกันอย่างรอบด้านเลยนะคะ ตั้งแต่ความพึงพอใจโดยรวมที่ดูดี ไปจนถึงปัญหาและความท้าทายหน้างานจริง ๆ ทั้งข้อดีที่น่าดึงดูด และข้อกังวลที่ต้องพิจารณา
ใช่ครับ ภาพที่เห็นคือ เทคโนโลยี EV มันมีเสน่ห์และข้อดีที่ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ทั้งสมรรถนะ ความเงียบ การรักษาสิ่งแวดล้อม แต่ในขณะเดียวกัน บริบทของประเทศไทยในปัจจุบัน ก็ยังมีความท้าทายอยู่ไม่น้อย ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานสถานีชาร์จ ความผันผวนของราคาขายต่อที่น่ากังวล บริการหลังการขายที่อาจยังต้องรอการพัฒนา และภาระค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ ที่นอกเหนือไปจากราคารถ
เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดูก็คือ ในสมดุลระหว่างความล้ำสมัย น่าตื่นเต้นของเทคโนโลยี EV กับความเป็นจริงและความท้าทายทั้งเรื่องความสะดวกและภาระทางการเงินที่ผู้ใช้ในบ้านเราต้องเจอณตอนนี้ จุดที่ลงตัวสำหรับแต่ละคนอยู่ตรงไหน การตัดสินใจเลือกใช้ EV วันนี้อาจจะไม่ใช่แค่การตามกระแส แต่เป็นการประเมินความพร้อม ความต้องการและความเหมาะสมกับชีวิตของตัวเองอย่างรอบคอบที่สุดค่ะ